สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมนะครับเซียนเต้หากินซื่อๆครับพี่น้องเอาครับวันนี้พามายามบ่วงครับผมมาใส่เมื่อวานนี่ครับ ไปครับผมไปลุ้นกันครับว่า สิหมานหรือบ่หมานนะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาสายคาดอกมาพี่น้อง ก็ถ่ายมือหนึ่งถือมือหนึ่ง ไปครับลุ้นนำกันหมานบ่ เป็นขี้เก่าเพิ่นเด้อ มีคนมาใส่ก่อนผมแล้วแหละ ผมไม่ได้ใส่กันนี่ใส่อยู่นี่ แล้วก็พูดครับลามไปพูด อาจสิสั้นๆในจักหน่อยเด้อ โอ้มิดอิงติ่ง ทางนี้ก็มิด มิดทั้งสองหลังแล้วอยู่นี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอ กู้ดีๆก่อน พี่น้องไปหมายต่อไปครับโอ้ มันย่างลุยไปแล้วน้ำมันไหล นี่ก็โอ้ข้าม ดีๆเด้อบดีมื่นล่มนี่โอ้ยน้องมันขวย ไปครับ ทางก็หกหก ฮอดแล้วครับหมายที่สอง นี่ครับใส่ไปเบิดนี่ครับเดี๋ยวไล่จากนี้ไปก่อน สิมานบ่ โอ้ยเมื่อย นี่ใส่ไปใส่วะ อ๋ออยู่ข้างหน้าพุ่น โอ้มีแต่หญ้าครับพี่น้อง ถือบ่ อุ้ย โอ้พี่น้อง ถืออยู่ นี่เบิ่ง โอ้ย หนูน้อย นี่เบิ่งทางมาแล่นทางเทิงพี่น้อง คุณเห็นบ่ นี่ครับ แล่นนี่ ลงมานี่ เดี๋ยวเข้าไปข้างหน้า ข้างหน้าอีกหลังนึง โอ้ หลังนี้เป็นไง ขาดตัวนี้ อู้ ขาด ขาดพี่น้อง อู้ ตัวใหญ่นี่นี่ เดี๋ยว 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 อู้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง อู้ โอ้ นี่ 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 อู้ ขาด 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 ตัวใหญ่นี่นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย แสดงว่าหมายนี่เด็ดนี่ พี่น้อง เดี๋ยวไปยามฝั่งตรงข้ามกันครับ มีตัวใหญ่ครับ มีตัวใหญ่ ธรรมดาครับหมายนี่ ฝากไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาสั่นต่อมากองข้าวเอา ไปทางนี้ครับ อุ้ย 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 หล่น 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 หน้านี่ก่อน เฮ้ย เดี๋ยว แล้วมีพานด้วยสิ โอ้ หลังนี้บ่ถืกครับ โอ้ พี่น้อง นี่ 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 ไม้นี่ นี่ นี่ มีตัวใหญ่นี่ ขาดขนาดนี้ โอ้ ไม้นี่ขาดอีกแล้วครับ โอ้ บ่ธรรมดาเนี่ย เมื่อคืนผมบ่ได้มายามพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวมาตายอยู่แถวนี้หรือเปล่า อู้พี่น้อง เดี๋ยวจังซี่ต้องมีมาซ้ำต้องมีซ้ำ หลังนี้บ่ถึก อู้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนทำว่าออกมากระทรงคือสีใดอยู่ครับพี่น้องอู้ขาดเลยไหม ขาดสองหลังครับผม เดี๋ยว มาสลบแถวนี้หรือเปล่า อู้พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ครับขาดเลย ผมก็ใส่ลวดเบอร์ใหญ่เลยพี่น้องลวดตาละคังเบอร์14โอ้เบิ่ง นี่หลังที่อยู่ซื้อพุ่น หลังที่อยู่ซื้อนี่ ขาดนี่ หลังนี้ก็ขาดอยู่นี่ อู้พี่น้อง นะครับยังเหลืออีกอยู่ ใส่ปลาไหลครับ เอาไปข้างหน้าคุณ โอ้ยคุณนี่ โอ้ยผมว่าอยู่ เอ๊ะเสียดายครับพี่น้อง บ่เป็นอย่างครับพี่น้องวันพระบ่ได้มีมือเดียว วันพระไม่ได้มีหนเดียว นี่มันใส่ไปใส่วะ เอ้ย เดี๋ยวที่ มันใส่ไว้อยู่นี่หลังหนึ่งแม่นบ่ เดี๋ยว หรือว่าผมหลงสนพี่น้อง นี่ผมใส่ไว้อยู่นี่หลังหนึ่งนี่ หาหมายพ่อ โอ้ใส่ไว้อยู่เด้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ บ่หมานครับผมแต่กะพอได้ลุ้นครับผมโอ้ ขาสองหลังไหมครับพี่น้องเอ้ย เสียดายแฮงครับผม เอาเป็นอย่างครับเดี๋ยวค่อยมาซ้ำทีหลังครับ สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะด้วยครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ